ครับพบกับชูลูกอีสานอีกเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็อยู่เจ้าสมพงษ์อีกเหมือนเดิมนะครับ จะพาไปดูหน้างานครับ นี่ครับ ฝนตกครับ ปิดประตูก่อน พาไปดูที่ จะจมนะครับเมื่อกี้ เนี่ยครับ เกือบเอา ตัวไม่รอดนะครับดูนะครับเดี๋ยวจะพาไปดู เละเลยครับดูครับ นี่ครับ ดีนะ เมื่อกี้มันจมไปมิดล้อเลยนะครับ ผมตะกุยขึ้นมาได้นี่ครับ ดูนะครับ มันเป็นดินสมองครับตรงนี้ เกือบไปแล้ว โอ้โหเกือบสวยครับ เนี่ยครับ ดูนะพี่น้อง นี่ มิดล้อครับตะกุยขึ้นได้โชคดีมากครับขุดได้นิดเดียวครับตรงนั้น น้ำเต็มเลย เนี่ยครับที่มันจะจมเมื่อวานนะที่ผมบอกอะ ตรงนี้แหละครับ โอ้ เกือบไปแล้วเจ้าสมพงษ์ นะครับ นู่น ไปตรงนู้นตรงเจ้าของนาเขาอยู่แหละ จะลงอีกครับจะจมอีกโอ้ มันอะไรกันนักกันหนานี่ มันอมน้ำครับดินมันได้อมน้ำแล้วมันก็แฉะ ก็จะจมเลยครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่ครับ อาจจะ ภาพไม่ค่อยนิ่งนะครับเพราะฝนมันตก น้ำมาครับเข้ามาแรงเลย ตกทั้งวันเนาะ นี่ครับ มาตรงนี้ก็ <laughs> ลงไปเลยครับ ติดท้องนะครับดูดูนะ นี่ นี่ ดู ดูกัน โอ้ ดีแล้วครับที่ขึ้นมาได้ครับ เกือบต้องเอาเจ้าร้อยมาลากแล้ว จะพาไปดูคลองไส้ไก่นะครับ อีกยาวครับงานตัวนี้กว่าจะลงได้นะครับ ผมว่านะ รอดูรอชมกันเลยครับ ผมก็เดินตากฝนนะครับ เหี่ยอยู่ นี่ครับตรงนี้เสร็จแล้ว นะครับขุดตามกลางสายฝนนะ โว้ฝนตกดีมากครับพี่น้อง นี่นะครับ เขาจะวางท่อ พี วี ซี ท่อยาวมาก โอ้น้ำเกือบเต็มสระเลยไหม ฝนวันเดียวเอง ดูครับ โห ถ้าสองสามวันนี่สระพังหมดเลยนะนี่ <laughs> นี่นะครับ นี่ ของไส้ไก่ยาวไปถึงนู่น มาลงสระนี้ครับ ได้น้ำพอดีเลยขุดเสร็จพอดีครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่มีน้ำนะ นะครับ ว่าจะเปิดน้ำเข้ามา เมื่อกี้ทำร่อง ไส้ไก่ไม่เสร็จ ฝนตกก่อน ถ้าทำไปมันก็จะขี้เหร่นะครับมันจะไม่สวย โอ้ แย่แย่ นี่นะครับ ตรงนี้ผมก็เคลียร์แล้วรอรถดำนะ โอ้ นี่นะครับโอ้ ตายตายตายให้ตายสิ <laughs> นี่ครับที่จะจม ครับสำหรับทริปนี้ก็ฝากด้วยนะครับ ชูลูกอีสานนะครับ ผมจะพาเจ้าสมพงษ์ไป จอดก่อนนะครับ สำหรับทริปนี้ก็แค่นี้นะครับบ๊ายบาย